สวัสดี วันนี้เราจะมารีวิวโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานี
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเอง ไม่ต้องคาดหวัง
นี่คืออาคาร 3
ไม่มีที่เรียกว่าผิด
ส่วนเนี่ยคือโดมเล็ก เนี่ยคืออาคาร 2 ที่เราไม่ถ่ายภาพรวมอะ เพราะว่ามันฝนมันตก
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่
ส่วนเนี้ยคือหอประชุมและโรงอาหาร
เราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย
แล้วก็นี่คืออาคาร 1
ที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอ